สวัสดีครับวันนี้พามาชมหน้างานนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการตั้งเสารั้ว ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ งาน ทาสีก็กำลังเริ่มนะครับ นี่กำลังเข้าแบบถังกรองนะครับ แล้วก็หอถังสูงครับ ก็เทนู่นแล้วกำลังเข้าแบบชั้นที่สี่ครับ นี่ชั้นสุดท้ายต่อไปก็จะเป็นหอถังสูงครับ นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปชมด้านในครับ วันนี้หัวหน้าน่าจะไม่อยู่ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับส่งปูนครับนี่ครับ ลอก เหลือกี่คน ลุง ทำงานคนเดียวบ่ คนเดียวบ่ สองคน โอ้สองคนน่ะคนหนึ่งบัง สาม โอ้หัวหน้าอยู่อยู่บ่ โอ้ อ๋อข้างล่างด้วยข้างล่างก็กำลังเท เทบล็อกบ่ ฝาใช่ไหม กำลังเทฝา น้ำระบายน้ำใช่ไหมรางระบายน้ำเนาะ นี่ครับ นี่ โอ้ ตอดมือบ่ นี่กำลังเท เข้าแบบ โอ้แบบเพชรดีตัวเนาะ โอ้ตีอย่างดีเลยนี่ เอาไว้ปิดฝารางระบายน้ำเนาะ โอ้ นี่ก็ ลงสูบนะครับมาดูดูลงสูบ ลงสูบก็ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เหลืองานทาสี เชิงชาย อ้าวอีกไม่นานก็จะ สำเร็จแล้วนะครับ ปล่อง ปล่องขึ้นหอถังสูงครับ เข้าแบบไว้เรียบร้อยครับนี่ครับมีเหล็กเสริมด้วย โอ้สุดยอดจริงๆครับ นี่มาดูเทคนิคการทำ นี่คือปล่องขึ้นด้านบนไปยัง ถังเก็บน้ำครับด้านบน ตั้งข้างบน ตอนนี้กำลัง เข้าแบบเสา โอ้โห ทำงานที่สูงนี่ก็โอ้ สุดยอดจริงๆครับมีความชำนาญมาก นี่ก็ทาสีแล้วนะครับ ตัวนี้ถังน้ำใสครับ การเข้าแบบ ก็ค้ำยันอย่างดีครับ เพื่อกันแตกนะครับนะเพราะว่าใช้ปูนเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับสวัสดีลุงโอ้เก่งเนาะแบบข้างในเป็นยังไงแบบข้างใน โอ้ นี่ ดูภายในครับ การเสริมเหล็กก็ โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ เหล็กข้ออ้อย สิบสองมิลเลยนะนี่ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสริมเหล็กไปเรื่อยๆครับสร้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการฉาบเพื่ออป้องกันไม่ให้มันซึมใช่ไหม ฉาบเนาะบรรยากาศ ถือว่าทำได้เร็วมากครับ เก่งมากครับช่าง คนงานไม่เยอะนะครับ โอ้ งานบันไดก็ทำเสร็จแล้วนี่ นี่ เตรียมพร้อมไปหมดแล้ว บันไดขึ้นหอทั้งสูงเนาะ ประตูอะไรก็สร้างหมดไว้แล้วนะครับ รอติดตั้งอย่างเดียว มัดลูกปูนอย่างดีเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้ได้เทไหม
ไม่ได้เท
ไม่ได้เทเนาะ
ต้องใส่แบบเยอะ
ก็เหลือเข้าแบบอีกเนาะ
เข้าแบบอีก
โอ้ แบบนี้นี่ทำยากอยู่นะ
โอ้ยาก
แต่ว่าก็ทำได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ตัดไม้เป็นวงกลมเนาะ
ครับ
เออ มาต่อเป็นวงกลมได้ครับ สุดยอดจริงๆครับ ถือว่างานเนี้ยบครับ นี่ทำคนเดียว นี่ ตัวนี้คนเดียวเลย สามคนครับ โอ้ ทำงานที่สูงนี่ไม่ธรรมดานะ สุดยอดจริงๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้พบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามชมในวันต่อไปนะครับ